อ๋อ สี่ บอกไม่ มี
มันเหมือนคู่ไอ้ฉลามแม่
อ๋อ มันเหมือนคู่ฉลามแม่
เอาไปใส่แบบทำงานลุยๆไงใส่สบาย
หวานหวาน
หวานหวาน
ๆน่ารักไหม
กรุบกรีบ
เป็นรองเท้าแตะได้อยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รู้สึกว่าตัวเองหล่อหล่อขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม คนเลี้ยงข้าว
냠냠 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 맛있게 먹어요. 냠냠 쩝쩝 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 꾹꾹 씹어요. 냠냠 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 냠 냠 맛있게 먹어요. 냠냠 쩝쩝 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 쩝쩝.
วันนี้พี่ขวัญเปลี่ยนมุมบ้านให้นะคะ ถ้าคุณเอิร์ธไม่พอใจเดี๋ยวรอบหน้าพี่ขวัญเปลี่ยนกลับให้ จัดของใหม่ให้ โล่งๆกว่าเดิม
โจทย์ที่ยากกว่านั้น ไม่แต่ว่าแนะนำตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ในเมื่อคุณสลับร่างกันแล้วเนี่ย
Thank you very much.